นายนพวัฒน์ ไทยเจริญ พร้อมครอบครัวไทยเจริญ โดยมีพ่อหนูเป็นประธาน นายนราธิป ฟักฤกษ์ อดีตรองนายกเทศมนตรีตำบลบางละมุง หัวหน้ากลุ่มเรารักบางละมุง และนายสุภาพอินทรัตน์ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางละมุง กลุ่มเรารักบางละมุง ร่วมกันนำอาหารแห้งประกอบด้วย ข้าวสารอย่างดีบ้านละสองถุง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ปลากระป๋อง หน้ากากอนามัย ไข่ไก่และน้ำดื่ม เยี่ยมให้กำลังใจเพื่อนบ้านที่ยากจน และป่วยติดเตียง ในตำบลบางละมุง โดยหลังจากนี้จะทยอยแจกจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น
ตอนนะหนูหน่อยแล้ว
นี่คุยเขายังขยับขยายได้แต่คุณตาแกลุกไม่ได้เลย
อืม
สุภาพถือก็ได้
อะไรครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องหนึ่งผมสทสุภาพบอม บอมลูกหนูครับฝากมาหนูฝากมารวมกับ รองหนึ่งรักบอลมุง